มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เสียชีวิตแล้วนักแสดงหนุ่มอนาคตไกลวัย ยี่สิบห้า ปี เป็นอีกหนึ่งข่าวเศร้าหลังโลกออนไลน์ต่างประเทศได้ออกมาโพสต์ข่าว เกี่ยวกับนักแสดงหนุ่มอนาคตไกล หลิวเฟิง ได้จากไปอย่างกระทันหันด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี โดยมีการเปิดเผยสาเหตุเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว ขณะที่ออกกำลังกายในโรงยิมค่ะ ทางญาติแล้วก็เพื่อนสนิทได้ออกมายืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าหลิวเฟิงเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ปักกิ่ง โดยจะมีการทำพิธีศพแล้วก็พิธีอำลาขึ้นในวันที่ ห้า มีนาคมนี้ค่ะ นักแสดงหนุ่มอนาคตไกลวัย ยี่สิบห้า ปีเสียชีวิตแล้ว ทางทีมงานเองขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ